ถ้าคุณคิดว่าเหล้าวอดก้า สี่สิบ ดีกรี หรือรัม ห้าสิบ ดีกรีนั้นแรงแล้ว คุณยังไม่เคยเจอของจริง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่แรงที่สุดในโลกในปัจจุบัน คือ spirytus จากประเทศโปแลนด์ ที่มีแอลกอฮอล์ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ บี วี หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง proof ถือเป็นระดับความเข้มข้นสูงที่สุดเท่าที่กฎหมายในหลายประเทศอนุญาตให้ผลิตได้ spirytus ไม่ใช่เหล้าที่ผลิตมาเพื่อจิบเพลินๆอย่างแน่นอน เพราะมันคือแอลกอฮอล์กลั่นบริสุทธิ์ระดับ Rectified Spirit ซึ่งหมายถึงผ่านการกลั่นหลายครั้ง เพื่อให้เหลือแต่องค์ประกอบของเอทานอลเกือบล้วนๆ คนโปแลนด์เองก็ยังไม่ดื่มมันตรงๆเลยนะคะ แต่ใช้เป็น base สำหรับทำเหล้าผสม ใช้ทางการแพทย์ ใช้ในอุตสาหกรรม บางประเทศเช่นแคนาดา หรือรัฐบางแห่งในอเมริกา ถึงกับแบนการจำหน่าย spirytus เพราะมีกรณีผู้บริโภคดื่มตรงๆแล้วเสียชีวิตจากพิษแอลกอฮอล์ เปรียบเทียบให้เห็นภาพคือ เบียร์ทั่วไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ไวน์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ วิสกี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ spirytus เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าใครเจอเหล้าแรงๆแล้วคิดว่าดื่มโชว์เท่ๆ ขอให้คิดใหม่อีกที เพราะเหล้าบางชนิดไม่ได้เกิดมาเพื่อดื่ม แต่เพื่อใช้อย่างระมัดระวังเท่านั้นนะจ๊ะ